ดอกอะไร ดอกอะไร เอ๊ะ ดอกอะไร พระเจ้าเอิ้นดอกหยังนี่นะ เขาเรียกว่าดอกอะไร งามบ่หมู่เจ้าพี่น้อง งามไหมคะ งามไหมคะ ดอกนางกำลังจะโรยแล้ว ดอกนางกำลังจะโรย งามบ่พี่น้องป้องปาย พี่น้องจับพี่น้อง เอาดอกไม้สวยๆมาฝาก เจ้าเอิ้นดอกอหย่างฮะ ดอกอะไรสิ ดอกอะไร ดอกจะโรยแล้วนะนี่นะ จะมีสี สีจังซี่แล้วก็มีมีสีเหลือง เอาดอกไม้มาฝากเบิ่งดอกไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย กำลังจะโรยแล้ว กำลังจะโรยราแล้ว เหมือนกับชีวิตมนุษย์นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่ เจ้าเอิ้นดอกอีหยังฮะ เนี่ยต้นนางจะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นต้นลักษณะนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็จะเป็นดอก เป็นดอกลักษณะเนี้ย นี่แหละ ดอกอะไร ใครรู้บ้างว่าเธอชื่อว่ากะไร กำลังสิงาม กำลังสิโรยว่ามันกำลังสิงาม แต่ต้นหล่อนงามเด้ พี่น้องเอ้ย ต้นเธอสวย เห็นไหม งามบ่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องป้องปายเด้อ รักสุขุสุขคนนะจ๊ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย